ค่ะจากหน้าไพ่นะหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี้ครบ12ราศีนะแล้วก็เด่นๆมีแค่ Chariot นะคือกรกฎราศีเดียวนะจากหน้าไพ่นะ สองถ้วยนะยัง เรียกว่า คิดแบบ แฟนเลยนะแบบคู่รักคนรักนะคะสองถ้วยนะหรือว่าชนแก้วกันเลยนะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะรู้สึก รักหรือว่าชอบนะแบบคู่รักนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะมี7ถ้วยเลยนะแสดงว่ามีหลายคนอยู่นะหรือคุณอาจจะเป็นหนึ่งในช้อย ในตัวเลือกนะนี่ก็ได้นะคือเขาณตอนนี้นะมองคุณเป็นตัวเลือกนะแต่ว่าก็ รู้สึกเรียกว่ารักอยู่นะถ้า2ถ้วยอยู่กับใครแปลว่าคนนั้นสำคัญสุดนะแต่บังเอิญดันมามี7ถ้วยนะ ก็คนนี้ไม่ธรรมดานะมีเยอะอยู่นะมีได้หลายคนนะรักทุกคนเท่ากันมั้งนะแต่นี่ก็คือของคุณขึ้นมาเป็น2ถ้วยเลยนะ อาจจะโดดเด่นในบรรดาตัวเลือกทั้งหมดนะก็ คุณตอนนี้น่าจะโสดอยู่นะก็เป็น9เหรียญนะหาเงินแล้วก็ณตอนนี้อาจจะกำลังศึกษาค้นคว้าอะไรอยู่ก็ได้นะกำลัง ไปมุ่งเรื่องการงานการเงินก็ได้นะ Queen of Cups นะคุณยัง มีผลมีอิทธิพลต่อใจนะสำหรับเขานะยังรู้สึก ถึงอยู่นะมีความเป็น emotion นะแล้วก็อาจจะรู้สึก เขาเรียกว่ายังไงรู้สึกว่าคุณเป็นคนใจดีอบอุ่นหรือรู้สึกบางทีเขาก็รู้สึกเห็นใจ คุณเหมือนกันก็ได้นะ9ถ้วยนะถ้า2กับ7นะมาบวกกัน9ถ้วยก็คือ บ่งบอกเลยนะคนนี้นอกจากช้อยเยอะแล้วก็เป็นคนเจ้าชู้ตัวเลือกเยอะด้วยนะแล้ว7มาลบ2นะคือ5ถ้วยนะ มีความคิดถึงเศร้าเสียดายเสียใจอยู่นะอาจจะเพราะตัดสินใจไม่ได้ก็ได้นะนี้มาดู judgment นะเป็นเรื่องของเวรกรรมนะกรรมที่เคย เจอกันมาก่อนในชาติก่อนอดีตชาติก็ได้นะเป็น judgment กรรมก็เลย โยนมาให้คุณต้องชะตามาเจอกันนะ อาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้วในอดีตก็ได้นะแล้วก็ได้กลับมานะแต่เขาก็ยังคงมีตัวเลือกเยอะอยู่นะถึงแม้ว่าคุณจะ มีผลนั่งอยู่ในใจเขาเป็น2ถ้วยแล้วนึกถึงนะก็ยังรู้สึกคุณเหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้สึกอยากจะ ไปดินเนอร์กับคุณหรือเปล่าหรือไม่ก็คืออาจจะรู้สึกว่าสักวันน่าจะมี ช่วงเวลาดีๆ moment แบบนี้บ้างนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่ามีตัวเลือกมี choice มีหลายสิ่งที่เราต้องทำมีภาระหน้าที่เยอะก็ได้คิดฟุ้งคิดเยอะนะ นะถ้าไม่ใช่ choice ตัวเลือกเยอะก็คือกำลังคิด อะไรเยอะเรื่องคุณอยู่นะอยากจะศึกษา เรื่องคุณหรือศึกษาเกี่ยวกับตัวคุณหรือไม่ก็คือคุณไปศึกษา ค้นคว้าอะไรในเรื่องการเรียนการงานของคุณก็ได้นะส่วนตรงนี้อย่างที่บอกนะ เป็นการมาเจอกันคนที่เคยจบกันไปแล้วทั้งในอดีตหรือในชาตินี้ก็ได้นะ มาเจอกันแล้ว5เหรียญนะมีความ ขาดการเติมเต็มเหงาเศร้านะด้วยระยะทางนะอันนี้มาหลบอยู่ใต้ต้นไม้เลยนะก็หิมะเต็มเลยนะก็คือขาดการเติมเต็ม หรือว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยโอเคนะ5เหรียญนะยังขาดเงินหมุนเงินอยู่ด้วยก็ได้นะแห้งแล้งอยู่นะทั้ง ความสัมพันธ์ความรู้สึกแล้วก็การงานการเงินนะ เรียกว่าก็เลยขาดนะ เป็นคนขี้เหงาด้วยนะคะก็เลยต้องมี7ถ้วยนะ choice เยอะเลยนะ Page of Swords นะเขาเหมือนอยากจะประกาศนะ หรืออยากจะกรีดร้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะ พอมาเจอ8ดาบแสดงว่าตอนนี้น่าจะ มีปัญหามีอะไรที่เขาอึดอัดพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะหาทางออกไม่ได้หรือมีการบล็อกปิดกั้นกันนะเขาหาทางออกไม่ได้นะ Chariot นะคนที่แสดงว่าเป็นคนแดนไกลหรือคนต่างแดนต่างชาติได้นะมี คนในเครื่องแบบด้วยก็ได้นะคะ Chariot นะ ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกเซลล์แอร์สจวตอะไรพวกนี้ได้นะคนต่างชาตินะคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆก็ได้นะแล้วก็เป็นสายบู๊สายลุยนะตอนนี้เขาเหมือนกำลัง วางแผนอยู่เลยนะเหมือนจะไปออกรบเลยนะ3เหรียญ9ไม้นะ9ไม้มีกำแพงปิดกั้นมีคนที่มีอีโก้นะ introvert โลกส่วนตัวด้วยก็ได้นะอาจจะชอบ ทำอะไรคนเดียวลำพังหรือว่าเป็นคนที่มีอีโก้จัดนะหรือมีกำแพงกั้นไว้นะไม่ได้ ให้ใครเข้าไปง่ายๆนะแม้แต่คุณก็ตามนะหรือคนหนึ่งคนรักหรือใครก็ตามนะเขาอาจจะมีกฎเกณฑ์เยอะนะแต่ว่าเขาคว้าไม้หนึ่งไว้นะแสดงว่าลึกๆแล้วเขา น่าจะนะรู้สึกกับคุณเยอะที่สุดแล้วนะแต่ด้วยความที่อาจจะเป็นคนขี้เหงาหรือว่าไม่แน่ใจนะในการ จะใช้ชีวิตต่างๆนะทำให้รู้สึกว่าจะต้อง work นะต้องมีหลายคนไว้ก่อนนะสำรองนะเพราะว่าไม่อยาก ถูกทิ้งหรือเหงาโดดเดี่ยวก็ได้นะ5เหรียญมาบวก3เหรียญแสดงว่า จะมีการ ลงทุนลงแรงนะหรือว่า ดำเนินทำอะไรที่มันไปเรื่อยๆไม่เร่งรีบนะ8เหรียญนะประจำสม่ำเสมอนะเป็นการเงินหรือความสัมพันธ์ก็ได้นะแต่ว่าไม่มีอะไรที่โดดเด่นนะไปเรื่อยๆนะแล้วถ้า3นะ มาลบ5เหรียญนะก็จะเหลือ2เหรียญนะก็คือยัง วนเวียนนะกับไอ้7ถ้วยนี้นะทั้งตัวเลือกและคุณนะก็คือยังไม่มีตัดใครสักคนไปเลยนะคะ คิงเหรียญนะก็เป็น สายเปย์ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่นิ่งนะใช้สมองมากกว่า ใจนะตอนนี้เขาน่าจะนิ่งอยู่นะคิดทบทวนอยู่นะคิงเหรียญกับ9เหรียญนะก็เป็นคนประเภทเดียวกันนะคะเป็นเหรียญนั่นเองนะก็ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาน่าจะ ไปเรื่อยๆอยู่นะยังไม่ได้อะไรนะแต่เหมือนมีปัญหากันอยู่นะเพราะว่าที่8ดาบนะบล็อกกันไปแล้วก็ได้นะหรือว่า ไม่พูดจากันก็ได้นะมีกำแพงมีโลกส่วนตัวนะก็ ต่างคนต่างมีอีโก้ก็ได้นะก็เลยไม่พูดใส่กันนะ9ไม้กับคิงเหรียญก็นิ่งนะแล้วคิงเหรียญมาเจอ9เหรียญนะ9เหรียญก็จะเป็นลักษณะของสาวโสดหนุ่มโสดนะที่ ไม่ค่อยง้อไม่แคร์ใครด้วยนะเหมือนกับคุณดูเชิดมากเลยนะถ้า9เหรียญนะแล้วไอ้คิงเหรียญก็นิ่งอีกนะนิ่งกับนิ่งนะ ก็ไปกันใหญ่เลยแล้วยิ่งมีปัญหากันอยู่ด้วยนะแต่ว่าอย่าลืมนะเขาเป็นคนขี้เหงาหรือว่าขาด ความอบอุ่นหรือว่าขาดอะไรสักอย่างนึงนะเลยต้องการให้มี member หรือมีคนเยอะๆนะ ก็เลยต้องการเปิดตัวเลือกนะ ตัวเลือกก็เลยเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ลงใจที่ใครนะ แต่ว่าเห็นว่าเขารู้สึกกับคุณมากที่สุดนะ ไม่งั้นจะไม่ขึ้น Queen of Cup กับสองถ้วยนะ แต่ไม่รู้จะภูมิใจดีไหมค่ะ เพราะว่าก็เหมือนเขามองคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกเหมือนกันนะ แต่แค่ตอนนี้เขามีความรู้สึกหรือ emotion กับคุณมากที่สุดกว่าคนอื่นเท่านี้เองนะเพราะไพ่มันขึ้นมา แต่ว่าปัญหายังมีอยู่นะ ยังหาทางแก้ไม่ได้ ทั้งบล็อกทั้งอีโก้ใส่กันนะ แล้วก็ต่างคนต่างนิ่งด้วยนะ แถมยังมีตัวเลือก choice เยอะด้วยนะ ก็ต้องดูอนาคตยาวๆไปนะว่าจะออกมายังไงนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้